ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมันมีสายถีบหวานเย็นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ ก็คือเรื่องของกระติกน้ำอันนี้เป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากสำหรับหมีเนี่ยการเลือกกระติกน้ำอ่ะสำคัญโคตรๆพอๆกับแบบการเลือกจักรยานเลยแหละ เพราะว่า กระติกน้ำที่ดีนะคะ มันจะช่วยให้เราสามารถกินน้ำเติมพลังงานระหว่างการปั่นอะไรเงี้ยได้อย่างง่ายดายนะคะ อย่างเช่นกระติกน้ำอันเนี้ยเป็นกระติกน้ำที่หมีเลือกมาแล้วว่าดีที่สุดตั้งแต่หมีเคยใช้มานะคะ มันจะเป็นกระติกน้ำยี่ห้อของ Trek นะคะ ก็คือยี่ห้อเดียวกับจักรยานหมีนั่นแหละ มันเป็นกระติกน้ำที่ทุกคนดูนะ เนี่ยใช้แค่2นิ้วอะก็คือบีบได้แล้ว ซึ่งการที่มันบีบง่ายอะมันดียังไง คือพลาสติกหรือว่าวัสดุที่มันดีนะคะ มันจะสามารถมีความยืดหยุ่นด้วย แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยในขณะเดียวกันนะคะ
คือเวลาที่เราแบบเหนื่อยอะทุกคนแล้วไม่มีแรงแล้วอะการที่เราบีบง่ายอะมันจะช่วยให้เราแบบเออรอดตายไปอีกหนึ่งวันอะไรอย่างนี้นะคะ
โดยในขณะเดียวกันอะถามว่ามันบีบง่ายแล้วน้ำมันรั่วไหมเห็นปะคะน้ำมันไม่รั่วเลย เพราะว่าวาล์วอ่ะมันดีมากนะคะ แล้วก็ตรงรอบๆขวดตรงเนี้ยมันจะเป็นยางด้วย มันทำให้เวลาเราจับอ่ะมันติดมือ มันก็จะไม่ร่วงหล่นเวลาที่ระหว่างเราปั่นนะคะ อันนี้เป็นกระติกที่มีรู้สึกว่าเออใช้แล้วสะดวกที่สุดแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือขากระติก ขากระติกอ่ะมันสำคัญยังไง
ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยหรือว่าซื้ออันถูกๆตาม Shopee ตาม Lazada อะไรอย่างนี้ดีไหมนะ แต่ว่าพอได้มาลองใช้เอาว่าลองลงทุนดู
มันดีกว่ามากเลยทุกคน เพราะว่าขากระติกที่ดีนะคะ มันก็จะเหมือนกัน คือด้วยวัสดุมันจะมีความยืดหยุ่น พอมันยืดหยุ่นปุ๊บอะเวลาเรายัดกระติกน้ำลงไปอะมันจะเหมือนมีแรงแบบดูดแม่เหล็กบางอย่างเลยทุกคน ซึ่งจริงๆมันไม่มี แต่มันแค่เป็นความลงล็อกของแบบการดีไซน์ที่แบบมัน เรายัดเข้าไปแค่นี้สมมติเราปั่นๆอยู่ใช่ไหมคะ ยัดเข้าไปแกรกอย่างเงี้ยมันจะไหลเข้าไปพรึด ซึ่งมันจะทำให้แบบเวลาเราปั่นอะมันเหมือนว่าเราใช้แรงน้อยลง แล้วมันก็จะแบบ flow ไปได้แบบอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ อย่างขากระติกของหมีนะคะ อันนี้หมีซื้อจากร้าน Probike ทุกคนลองไปดูเลือกดูนะ เดี๋ยวหมีจะแปะลิงก์ไว้ให้ อันนี้สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือเขาบอกว่ามันเป็นแบบ วัสดุที่ทำมาจาก ขยะหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าดีต่อโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน คือมันเป็นวัสดุรีไซเคิลแหละ เป็นขากระติกยี่ห้อ Trek นะคะ
คือสรุปง่ายๆคือหมีก็คือใช้ของทุกอย่างของ Trek หมดเลยนะคะแต่ว่ามันจริงๆ
รู้สึกว่าเป็นอันที่ดีที่สุดตั้งแต่แบบเลือกใช้มาแล้วแหละ ตามนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ